ก็ต้องไป ไปตามทางที่เธอยอมรู้ดีใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่างใครจะมาสมควรเข้ามาร่วมเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง
โอ้
ใครพบใครคนใหม่ เธอก็ทิ้งส่งใจ ทั้งวันก็ต้องไป ไปตามทางที่เธอยอมรู้ดีใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่างใครจะมาสมควรคู่ครองร่วมเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง เธอรู้ดีใครคนที่ถูกใจเธอหลายอย่างใครจะมาสมควรคู่ครองร่วมเป็นชีวิตใหม่ ก็ขอให้เป็นตัวจริง
เราเตรียมเราเลื่อนเพลงไปแล้ว ตาม list เลย ชอบเพลงเนี้ย สูงมาจ้ะ ทำไมต้องลงข้างบนอ่ะ อ๋อจอเคียง
ร้องไงอ่ะ
รู้ว่าเธอมีคู่ใจ ใหญ่ถึงไม่มีเธอ No no ใจฉันยังพร่ำเพ้อเฝ้าละเมอไม่ลืมแม้ วันคืนเลือนผ่านใจฉันยัง
เนี่ย จะอะไรสักอย่าง
ถึงระทมคมคืนเก็บเอาความหวานชื่นจุนเจือความรักจากดวงใจ รักนั้นยังอยู่เต็มหัวใจ ใหญ่ทำไมถึงไม่ลื
โอ๊ยอยู่กันไม่ถูก
ม จิตใจฝันที่เธอไม่ลืมเสียท
กะละมังสีเขียวีใช้ทำอะไรอ่ะ
อาบน้ำ
ด้วยความรักเธอ
ซักรองเท้าได้ปะ ไม่ได้หรอ ไม่ถือหรอ ยืมนะ
รู้เราต้องห้ามใจ
ร้องไม่เป็น
ไม่รู้เนื้อ
เลยเหรอ
เราต้องหา
ร้องได้หนึ่งคำคุย
มุกนั่งทับสายอ่ะ ขยับมานี่ดิ
เปลี่ยนเพลงเลยไหม เปลี่ยนเพลงเหอะเปลี่ยนเพลงเหอะ เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง
ไม่ลืมแม้วันคือ
คิดว่าร้องคาราโอเกะแล้วไม่มีเนื้อให้ดู
ก็ยังคงเดินทางและยังคงเดินไป หาใคร คนหนึ่ง สักคน เดินเดินใจผ่านเข้ามาในใจสักคน เพราะฉันเชื่อในทางเดินแห่งรัก ที่พร้อมจะนำทางให้ฉัน และฉันมั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน ยังตั้งใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ ยินดีที่จะเฝ้ารอ เพื่อเติมเต็มสิ่งที่หายไป
พยายามพลังพยายามพยายามพอรับได้พอได้
ยังพอใจที่จะตามค้นหา คนดีๆที่มีรักจริง อยู่ที่ไหนพอที่จะเจอเขา แม้ ไม่รู้เมื่อไหร
ร้องไงวะ
ทางที่ไม่มีปลายทางให้เจอ สักที แต่ไม่เคยลังเล ที่จะเจอบางคนที่ดี แต่ฉันเชื่อในทางเดินแห่งรัก ที่พร้อมจะนำทางให้ฉัน และฉันมั่นใจ ว่าเขานั้นมีตัวตน ยังตั้งใจที่จะตามค้นหา และปฏิเสธที่จะท้อใจ ยินดีที่จะเฝ้ารอ เติมเต็มสิ่งที่หายไป ยังพอใจที่จะตามค้นหา คนดีๆที่มีรักจริง อยู่ที่ไหน พอที่จะเจอเขา แต่ไม่รู้เมื่อไหร ใครคนนั้น ยังต้องตามหา มี ใครคนนั้น คงต้องตามหา ใครคนนั้น คนที่ตามหา คงมี ใครคนนั้น คงที่ตามหา
เฮ้ยเธอเล่นเล่นนี่กัน รู้ละรู้ละรู้ละ เล่นนี่กัน ต่อเพลง ต่อเพลงกัน
อยากร้องเพลงนี้ขอเพลงนี้เพลงหนึ่งชอบ
เดี๋ยวต่อเพลงกัน เพลงอะไร เจ้าสาวอ่ะ
ชอบมาก
พี่เท้าคิดถึง
โย่
เฮ้ แต่เมื่อวานเราไม่ดูพี่ถังเลยไม่รู้ว่าเขาร้องเนื้อไม่รู้เลยไม่ได้ดูเลย
เหตุใดเพราะความรักเธอเริ่มตก ชายทุกคนหลีกไกล เหตุใดเธอเคยคิดดูหรือไม่ ใครลองกอดตัวเอง แต่ความแม้
แล้วคู่แกไม่มีนี่
รักเสียมากมาย
ไปเล่นต่อเพลงกัน
จะมีชายใดเป็นได้ดัง ฉันก็เกณฑ์จะวางไว้ใครบ้างจะมีความเป็นชายของเธอ เธอเห็นใคร ใหญ่จึงต้องหลอกตัวเองใจเธอเองคิดตัวทุกอย่างในครั้งเธอจะได้เพื่อ แต่เธอเองต้องกลัวฝนที่เย็นฉันกลัวฝนทำเธอเปียกปอนไป หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิมลองคิดดู ลองหาทางสู้กับฝน
แล้ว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  แล้วแล้ว
ขออีกเพลงหนึ่งได้ปะ รักอยู่ที่ใด ทำไมอ่ะ
เราเย็นอยู่เขานะขอเพลงตองกันนะ
ได้
หงอน
หนาวเวอร์อะ
ร้องไงวะ ท้องฟ้าฮะ
ท้องฟ้า
โหต่ำมากเลยกัน
เงียบเหงาถึงวันเมื่อเขาจากไป แล้วก็เพลงพี่เบล
ยัง ขึ้นตรงไหนวะ
ท้องฟ้า วันนี้เงียบเหงาโอ้ยขอถึงคราวเราต้องจากกัน
ที่เขาจากไปวันคืนแม้นานเท่าไหร่
แม้สัก ฉันยัง ไม่
ไม่ลืม
ท้องฟ้าวันนี้หม่นหมอง
ลองคิดผิดไหม ลองไงต่อ
แม้สักกี่ปี เท่าไร
กี่วัน
ฉันยัง ไม่ลืม
มั่วสุดๆ อะไรวะ ยัง อะไรวะ
อยากฝน
น้อย
ไม่ได้น้อย
อยากน้อยให้เธอ
เธอร้องว่าอะไรนะ
หยาดฝนน้อยๆ
อยากฝนน้อยๆ อย่าเพิ่ง
ไปไหน เดี๋ยวไปไม่ได้
เออไปไม่ได้ต้องอยู่นี่
มันขัง
ฟ้า และท้องทะเลกับลมนั้นมีอยู่ แต่ใครจะรู้ มีอะไรในใจฉัน
ไปหยิบมาให้พี่ด้วยให้น่ะ เซอร์ปี้แก้ว เดินไปดิ
จะมีวันที่ซึ้งใจ
ได้ ท่ามัน
คงมีเพียงในตาดวงนั้นที่เธอฝันใฝ่
มันไป
ให้เธอ ก็ยังอยู่ เธอรู้ ก็รู้ว่ามีสิ่งเดียวที่เธอนั้น จะเก็บเอาคืนไว้ให้เธอ
โอ๊ย
วันที่สนใจ และคงจะมีแต่มือนั้นที่เธอ
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลย ไม่เอาเต้นให้ดูหน่อยอยากเต้นตาม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
เอาปะ
เอา
มุกมาเร็ว
ชอบมีท่าเนี้ย
นี่ปะ
ตบมือ ถ้าตบมือยังไงวะ
ใช่ปะ
ไม่ใช่เหรอ นำดิ
ได้
เอาไป
โอ้ย
จะเป็นหางเครื่องเร็ว
สนุกไหม
หนุกชอบ
ทำแค่อันเนี้ย5 6 7 8ยัง5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7และ1 2 3 5 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
ท่าโคตรประหลาดเลยฉัน
ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยแข่งกันไปไหน ปล่อยตามใจเขา ขอแค่มีแต่เธอและเธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา มีแต่เธอก็ลืมความเหงา นั่นก็พอแล้ว สิ่งใดดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจ ฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอในใจจริงแท้และมีความหมาย เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม สิ่งใด ดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอ ยึดยื้อให้เหนื่อยใจ
ร้องเหมือนล็อกเลยอะ
ฉันขอเธอคนเดียว โอ้ โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอให้ใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เธอมีใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อยากบ่น
ขึ้นให้หน่อยนะ
ลอยลอย
น่าเกลียด ขึ้น
รักอยู่ที่ใด ทุกใจอกเอ่ย ขอจง ลงเอย ด้วยดี ยิ่งรู้และได้ยินในข่าวร้ายบางอย่าง ได้ดูฉันเห็นก็ยังห่วงใย
อยากเล่นอ่ะ อยากเล่นรถอ่ะ
อย่างน้อยฉันและเธอก็เคยรักเคยฝาก หัวใจ
พระเจ็บ
ยิ่งได้รู้ว่าเธอไปกับเขา ลำบาก ได้รู้